เอ๊ะผมผมจ่าย โอเค โอเคโอเคโอเคครับพี่สม
เอ็นดูส่งครบ ของยูเป็ดของยูเป็ดของยูเป็ดขาดอีกสามแสนโอนมาแล้ว
โอนแล้ว ครบ
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชิโร่สวัสดีครับ
เจ๊เช็คเรื่องเงินแก๊งหน่อยครับ
อ่ามีใครไม่ส่งเงินแก๊งบ้างอ่ะออกเนี่ยรู้ตัวกันอยู่เนี่ยออกมาดิ กระเป๋ายี่สิบหกอ่ะใครจะส่งมั้ง
เราส่งวันละเท่าไหร่นะเราส่งวันละเท่าไหร่นี่
อ่าส่งวันละแสนค่ะตอนนี้หกวันแล้วก็เป็นหกแสนเราเริ่มส่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเจ๊บอกไปดักดักแชทแล้ว
บอกไปว่าบอกทุกวัน
อยากทำบ้างอ่ะอยากทำบ้างอ่ะคิดแบบนั้นอ่ะ
เจ๊กระเป๋าเลขยี่สิบหก
เกินแล้วลุง
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าอย่าส่งมารัว
อยากก็มาสัมภาษณ์กับพี่ดิ
พี่คิดคอนเทนต์ให้ผมนะคิดคำถามผมนะ
ได้เสมอ แบบเจ็บๆอ่ะได้ได้ ได้ได้ได้มาดิ ได้ได้มาดิ
ได้ครับพี่
ไปคิดคำถามให้
ได้ครับได้ครับ
วันละแสนนี่ยังไหวกันอยู่ปะไหวอยู่ใช่ไหมที่ลุงให้ทำก็คือไหวใช่ปะแสนหนึ่งอะ ไหวปะ
ไหวไหว ไหวไหวไหวชิว
มันใช้เวลากี่ชั่วโมงครับแสนหนึ่งนี่แล้วแต่คนปะ
แล้วแต่งาน
คนครับบางคนก็ไหว
งาน
ขุดพั่วไงขุดพั่วรอบเดียวก็ได้แล้วแสนหนึ่งอ่ะ
ถ้าอย่างเลี้ยงหมูเนี่ยกี่ชั่วโมง
สี่อ่ะสี่ห้าหก
ชั่วโมง
หลาย
ได้ชั่วโมงละสอง
ห้าหกอ่ะ
สองหมื่นประมาณนั้น
ต้องห้าชั่วโมงอ่ะจาก
ห้าชั่วโมงแสนหนึ่ง
ถ้าถ้าขึ้นก็อ้อชั่วโมงครึ่ง
ไม่แต่ว่ามันมันมันมีน้องๆตื่นเช้าก็ส่งวันละแสนก็ส่งปกติหรือวะ
ใช่ใช่เลขยี่สิบหก
แบบตื่นเจ็ดโมงมาก็บ่ายก็เสร็จใช่ปะอย่างนี้อย่างนี้ก็คือปกติปะแสนหนึ่ง
ปกติ
ใช่ครับ
ไม่ปกตินะ
ห้าชั่วโมงโอ้โหไหนเด็กไปเรียนอะไรอีกอะไอคนไปเรียนนี่ส่งไหวปะเนี่ย
ให้ผมลาอาจารย์ครับวันเนี้ยฟาร์ม
ไหวครับพี่ไหวครับ
ไหวครับ
แต่ส่วนมากคนที่ไปเรียนจะส่งครบหมดเลยนะ
คนที่ไม่ค่อยส่งนี่มีไอ้เฮียเจสแน่ๆคนหนึ่งใช่ไหม
ไม่ส่งเลย
โชคด้วย
โชคส่งแล้วไอ้ทากะ
โอ้โห
โชคส่งตลอดท่านี่เก็บ
ทากะส่งมาแสนแปด
ไอ้เจสติดหนี้แก๊งเท่าไหร่ตอนนี้ รวมรวมไอ้ไม่มาดรอปด้วยนะไทย
ระดับหกแสน
อันนี้หกแสนล้านสองมึงต้องส่งวันนี้เลยเจสถ้ามึงไม่ส่งเดี๋ยวเรา มึงกูจะไม่คุยอะไรกับมึงละเรากูว่ามันมันไม่ใช่ละ ล้านสองมึงต้องจ่ายวันนี้ก่อนเที่ยงคืน ใครไม่ส่งอีก
ก็มี airdrop ก็มีวูฟ
มีไอ้บูฟยังไม่ส่งเลยสักบาทเลย
เงินแก๊งใช่ปะ
สี่แสน
ใช่เงินแก๊งด้วยแล้วเงิน airdrop
วูมีปัญหาอะไรวูมีปัญหาอะไรวูไม่น่ามีปัญหานะทำไมวูมีปัญหาวูอยู่ไหนเอ่ย
ด้วย
ไม่มา
มาเมื่อกี้เห็นอยู่
มันมา
เมื่อกี้เหมือนแคสหรือว่ายังไงอยู่ที่นู่นหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้มันน้องมันวิ่งบอกใช่ป่ะมาดี แต่อุ้มไม่ทันวาร์ปมาแล้ว
วูเป็นไรวูไม่บอกว่าว่าเป็นอะไร
ไม่ได้บอกอะไรนะ
ไม่ได้มีอาการไม่ไม่ได้คุยไม่ได้ถามมันไม่ค่อยคุยกับใครกูก็ไม่รู้อาการเหมือนกันว่าแบบถ้
น่าจะติดร้านเกมอ่ะติดเดซีอ่ะ
ติดกับใครติดกับเฮียเจสใช่ไหม
ไปคู่กันนะ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าเฮียเจสยังเล่น เด ซี อยู่นะมึงไปเล่น เด ซี เลยมึงไม่ต้องเล่น FiveM ละไปออกไปเล่น เด ซี
มึงเตียมึงติดเรียนหนักเกินเจ๊เพื่อน
กูเห็นนะมึงนอนเที่ยงนอนเฮียอะไรมึงอย่าตอแหลมึงไม่มีเวลานะไอสัตว์ไม่มึงเล่นได้เว้ยแต่ว่ามึงควรจะแบ่งเวลาเล่นไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบมึงเล่นยันเที่ยงยันบ่ายแล้วมึงไม่ตื่นมาเล่น airdrop กับเพื่อนอย่างเงี้ยเวลาที่เพื่อนเขารวมตัวกันอะ
ยี่สิบหกสองแสน
ไอ้เหี้ยมาดีเป็นไรช่วงนี้กูถามมึงตรงเป็นไร
เป็นไรพี่
มึงอะเป็นไรมึงเป็นไรมึงเปลี่ยนไปบ้างมึงรู้สึกว่าว่ามึงตรงเปลี่ยนไปอะ รู้ตัวปะเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเก็บทรงเหรอหรือว่าไงมึงเข้ามาที่นี่เพราะเป็นตัวเองไม่ใช่เหรอวะพวกมึงทุกคนน่ะเข้ามาที่นี่เพราะเป็นตัวเองกันไม่ใช่เหรอวะมึงจะเก็บทรงเพื่ออะไรวะมึงกลับไปเป็นมึงคนเดิมให้ได้มาดีกูให้เวลามึงเนี่ยสั่งสองสามวันเนี่ยพรุ่งนี้เลยกูให้มึงแค่พรุ่งแค่วันเดียวพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้มึงคือวันสุดท้ายที่มึงจะเป็นแบบนี้นะพรุ่งนี้มึงต้องกลับไปเป็นคนเดิมนะ ถ้ามึงมีปัญหาอะไรมึงบอกก่อนก็ได้มึงบอกมึงเดินมาบอกพวกกูก็ได้ปรึกษาที่อะไรมึงมีปัญหาชีวิตหรือว่าอะไรอ่ะเดินมาบอกกันก่อนได้เว้ย ส่วนใครที่ไม่ค่อยได้คุยกับคนในแก๊งอะไรเงี้ยมึงพยายามคุยกันหน่อย แลกเปลี่ยน การพูดคุยกันหน่อย ไม่ใช่เดินเจอกันสวัสดีครับพี่แล้วก็ไปแค่เนี้ย เราไม่ได้อยู่กันเพื่อแบ่งกลุ่มแบ่งชนชั้นกันนะเว้ยที่เนี่ย มีอะไรคุยกันได้เสมอ มึงมีปัญหาอะไรในใจหรือว่ามึงเครียดที่อะไรมึงก็ต้องบอกคนในแก๊งอ่ะมึงปรึกษาเพื่อพวกคนที่มึงแบบผู้ใหญ่ที่สนิทในแก๊งก็ได้ลุงทอมพี่สมชายพี่โนเอ้ยไม่ใช่ พี่เปาหรือว่าใครทุกคนลุงหรืออาอาตี๋หรือว่าอะไรเงี้ยมึงมึงคุยกับเขาได้หมดเลย ติดอะไรก็บอก ภาพแก๊งเราแม่งจืดจัดเลยนะเว้ยตอนเนี้ย
ไอดอก ห้าแปดเก้า
แต่ละคนก็เปลี่ยนไปเก็บทรงไอ้เหี้ยแบบไปทำทรงขรึมไปไปซึ่งทรงขรึมแล้วอะแบบ มึงไม่ได้สนุกเหมือนตอนที่กูเจอมึงแรกๆกันเลยอะ มันหมด passion แล้วเหรอหรือว่าอะไร
จมเรียกอะไรพี่
ทุกวันนี้มึงมึงอย่าทำให้ทุกวันที่มึงตื่นมาเพื่อมาเล่น airdrop แล้วก็ไปนอนดีวะ
อืม
ไอ้ก๊อตจ่ายคนเงินแก๊งครบใช่ปะ
ครบครบครบน้องก่อน
โอเค มีใครอีกบ้างมีใครตกหล่นบ้างนอกจากวูฟเนี่ย
มีพี่ก๊อตไงส่งมา อ่าแสน
อ๋อรอบนี้เหรอ
ใช่รอบเนี้ยส่งมาแสนห้า
โอเค
ก๊อตจ่าย
ที่ผ่านมาส่งตลอด
พร้อมเจส ก๊อตจ่ายพร้อมเจสคืนนี้ก่อนเที่ยงคืน
เจ๊จ่ายแล้วนะ
โอเคไอ้เจสจ่ายแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่เคลียร์แล้วยอดล้านสอง
แล้วจ่ายจ่ายเงินแก๊งแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
รวมแล้วใช่ไหมโอเค
ของเนี่ยหกแสนแล้วก็ค่าดอกส่งละ
เรียกไอ้วูฟมาหน่อยดิวูฟเป็นไรวะวูฟอาการเป็นไงวะน้อง
ครับพี่
มึงเป็นไรวะมึงไม่ส่งตังค์แก๊งเป็นไรมีปัญหาอะไรปะ
อ๋อเดี๋ยวผมส่งไปเงินแดงครับพี่
อ๋อทำเงินแดงอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมผมเดี๋ยวผมบอกคุยกับพี่สม
เออน้องบอกเออน้องบอกจะส่งเงินแดงคุยกับพี่สมในเรื่องของอะ
เออเออ
โอเคครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรในชีวิตใช่ไหม
อ่าไม่มีครับไม่มีครับพี่
โอเค ใครไม่ไหวกับการส่งตังค์วันละแสนบ้านนี้ มีปะ
พี่สมขอเลขอีกทีครับ
ใครที่รู้ตัวเองว่าเปลี่ยนไปอ่ะมึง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 จะรู้ตัวเองกันอยู่แล้วว่าว่ามึงเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน มันมีหลาย ๆ คนที่เปลี่ยนไปนะ ลองลองคิดทบทวนตัวเองดีๆว่าสิ่งที่มึงทำอยู่เนี่ยมันมันดีแล้วใช่ไหม มันคือตัวตนมึงจริงๆใช่เปล่าที่มึงทำกันอยู่ตอนนี้ มันเป็นตัวมึงเองใช่ไหม ส่วนเรื่องเอ่อเราเรางัดบ้านกันกี่คนนะในแก๊งเราตอนนี้ เยอะปะมีใครงัดบ้านแบบแบบประจำยกมือหน่อย
เยอะเยอะ
เยอะใช่ปะ
ใช่เยอะ
อ่าตอนนี้เราถ้าเจอแก๊งไหนงัดบ้านเราเอาเราเอาส่วนแบ่งเลย
หวัดดี
เอาเป็นของหรือว่า
เอาเป็นแก๊งนะประชาชนไม่นับนะ
ยังไงพี่ เป็นของหรือว่าไงพี่
เอาเป็น อะไรอะไรที่มันที่มันชอบแบ่งอะ
พวกยาเหรอ
แบ่งได้ก็มีเศษเพชรฟ้ายาเงินแดง
เอาที่เอาที่เอาที่เขาแบบไม่ไม่เสียเยอะเอาที่เขาไม่เสียเยอะ
ยายายา
ยาเงินแดง
ไม่ไม่เสียเยอะขอแค่สองหลังแค่นั้น
ไม่
ขอบ้านนะขอบ้าน
ไม่แค่จีซัสไปขอแลก
เอางี้เราเราเราไม่ต้องเก็บเขาก็ได้เราเราก็แค่เฝ้าโซนของเราไว้ก็ได้ใครมาโซนเราเรา
ของนะ
ขอ
ค่อยเก็บ
บ้านแค่นั้นเลยไม่อยากไม่อยากเสียก็ไม่ต้องวางเนี่ย
ไม่ไม่สามหลังไหมครับพี่สามหลังน่าจะ
ก็มี
บริเวณบ้านเราปะ
โรงหนังร้านเกมแล้วก็ริมทะเลอ่ะ
ใช่สาม
อืมอืมถ้าโซนริมนี้
ไม่แต่แค่จีซัสไปแบบขอเปลี่ยนนะให้เขางัดให้อ่ะจีซัสยังโดนโพสต์ทวิตด่าตามอยู่เลยอ่ะ
ด่าหมดแหละ
มันได้อยู่แล้วมันผู้หัวเสีย
เขาเสียผลประโยชน์เขาก็ด่าหมดแล้วเอาจริงอ่ะ
เขาเสียอะไรพี่ที่งานเราให้เขา
แต่ผมแต่ผม
ไม่เสียเวลาไง
ที่งัดให้แค่
ขอบ้านยังไม่ค่อยจะให้กันเลยแบบขอดีๆอ่ะ
ไม่ผมไปรู้มาว่าเห็นเขามีประชาชนบอกว่าเอแซก็คุมนะครับเอแซอะคุมที่งานข้างล่าง
ที่เหลือ
ใช่ที่เหลือทั้งหมด
เอซคุมเดเบล
ที่เหลือ
ที่เหลือหมดเลยที่เหลือหมดเลยทั้งเมือง
งั้นเราคุมแทน ASAP ทำได้ปะ
ทำได้พี่
น่าจะทุกหลังเลยไหมครับที่ ASAP คุมที่เรา
เออมึงเอาทุกหลังเราจะไม่ปฏิสัมพันธ์ดีกับ
เลยครับ
ASAP นะเอาทุกหลังของ ASAP ที่คุมอยู่ตอนนี้เลย
อะไรนะ
เริ่มเริ่มพรุ่งนี้
ถ้า ASAP งัดอยู่อะพี่
แฟง
ASAP กันอยู่มึงเข้าไปแทงมันดิ
หมายหมายถึงอะไรวะ
อันนี้ที่งานบ้านครับ ASAP มันมันคลองมันคลองแบบคลองเลยอะ
เก็บสวยเหรอ
ไม่เก็บครับอันนี้เราเรายึดบ้านแทนมัน
แอปงาน
เอซเก็บครับถ้า ASAP ASAP เก็บครับ
ASAP เก็บเหรอ
เอแซงัดเยอะมากครับ
ไม่เราไม่ต้องเก็บ
ทั้งเมืองครับ
เราแทงมันพอแล้วเราก็แล้วเราก็ปล้นต่อของเราอะปกติ
เริ่มวันไหนอะ
พรุ่งนี้ครับ
วันนี้วันพรุ่งนี้ที่อะไร วันนี้เลย ตอนนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย
ใช่
งั้นมึงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเสร็จเดี๋ยวมึงก็แบ่งกันไปแบบจับกลุ่มกันไปกลุ่มสามกลุ่มสองกลุ่มสามก็ได้
หลังลีหลังลี
ใช่ใช่หลังลีอะไรเงี้ย ส่วน
พวกพวกประชาชนไม่ต้องใช่ไหมพี่แจ็ค
ประชาชนปล่อยเขาไป
แล้วแก๊งอื่นอ่ะพี่ถ้าแก๊งอื่นงัดอ่ะ
แก๊งอื่นงั้นก็ลองลองมึงก็ลองต่อรองเขาดูแบบลองลองตกลงกับเขาดู
ไม่ถ้าถ้าแก๊งใหม่อ่ะถ้าแก๊งใหม่ปล่อย
แก๊งใหม่ปล่อยแก๊งใหญ่เอา
เลย ใช่แก๊งเก่าแก๊งเก่าๆอ่ะที่เก่าๆที่อยู่มานานแล้วอ่ะมึงเอาเลย
มันทำมานานแล้วครับเอแซบอะผมเห็นทุกรอบเลย
แล้วก็ใครที่ตอนนี้หลุดหลุดจากความเป็นตัวเองไปก็ดึงสติตัวเองกลับมาก่อนนะก่อนที่มึงจะไม่มีโอกาสดึงกลับมานะเว้ยอันนี้กูพูดตรงๆนะดึงตัวเองกลับมาให้ทันเวลานะเว้ยแล้วก็ไอไอที่ชอบที่ชอบปล้นนี่คือแก๊งไหนวะที่ชอบไล่ปล้นเขาเนี่ยแบบ
เมื่อวานเห็นรถประมูลออดี้อะพี่ไม่รู้รถแก๊งไหนอะสี่ประตูอะ
ที่โดนจับ
เอแซ
เอแซครับหลัก
เฮียวิลลี่เฮียโช
วิลลี่อ่ะ
ไอพี่
ถามโชคอ่ะ
แล้วก็เออไอไอพวกนั้นอ่ะมึงกระทืบแม่งเลยถ้ามึงเจอมันแถมมึงกระทืบมันตลอดเลยกระทืบมันจนกว่ามันจะเลิกปล้นอ่ะมึงกระทืบมันไปเรื่อยๆอ่ะไอเหี้ยวิลลี่อ่ะกระทืบมันเรื่อยๆอ่ะ
มันชอบปล้นเลเบลอะ
เออมึงมึงเอามึงมึงเจอมันที่ไหนไม่ว่ามันจะใส่หน้ากากหรือไม่ใส่มึงกระทืบมันเลยมึงไม่ต้องสนใจแม่งเลยมึงกระทืบแม่งเรื่อยๆจนกว่ามันจะเลิกปล้นอ่ะ ไม่ต้องบอกเหตุผลมันด้วยมันถ้ามันถามเอาทำผมเรื่องอะไรมึงก็มึงก็ต้องตอบมันนะมึงก็นิ่งๆไปมึงก็แทงไปก็จบ เพราะว่ามัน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 ชอบไปปล้นเลเบลใช่ไหม
ใช่ครับมีวันหนึ่งแทงต่อหน้าผมเลยวิ่ง เป็นกลุ่มอะครับ
ถ้ามันมากับเพื่อนมึงก็กระทืบเพื่อนมันด้วย
ถ้ามันสวนนะพี่
สวนมึงก็เอาให้ชนะมันดิ
มันสวนอยู่แล้ว
มันสวนอยู่แล้วแหละมันเป็นโจรอ่ะมันสวนอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญของวันนี้คือที่กูจะพูดคือเรื่อง point ความเป็นตัวเองของพวกมึงอ่ะ มันหายไปเว้ยตรงเนี้ย มีเวลาอยู่นะก่อนที่เวลามันจะไม่มีแล้วนะเว้ย
ส่งไปแล้วส่งไปแล้วพี่ส่งไปแล้ว
ได้ครับ
มึงเล่นไปเลยเอามึงเล่นความสนุกอ่ะมึงถ้ามึงไม่สนุกมึงก็ต้องหาอะไรทำที่มันรู้สึกว่าสนุกอ่ะ สิ่งที่มึงชอบทำหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเปลี่ยนไปเองเลยดีกว่าเปลี่ยนตัวเองง่ายกว่าอะไรเงี้ย เอแซมันมันรวยเพราะงัดบ้านถูกปะที่ที่ที่มึงกำลังจะสื่อบอกบอกกูเนี่ยใช่ไหม ที่มันรวยๆหรือว่า
ใช่พี่มัน ประชาชนงัดมันก็เก็บพี่ประชาชนงัดมันก็เก็บเหมือนกันมันเก็บหมดเลยอะ
งานล่าสุดตอนนี้คืองานบ้าน
ใช่ครับรวยสุดคืองัดบ้านแล้ว
งั้นมึง งั้นถ้ามันจะเก็บอะ ถ้ามึงเจอประชาชนคนไหนอะ มึงบอกประชาชนไปเลยว่า เจ เค บอกห้าม เอ แซ เก็บถ้าอยากเก็บมาเก็บกับ เจ เค บอกมันงี้เลยนะถ้ามึงเจออะ โอเคปะถ้ามึงเจอประชาชนหรือว่าอะไรเงี้ยบอกกระจายข่าวให้มันกระจายข่าวมันเองอะ บอกว่า เจ เค สั่งมา
หกเดือนแล้วครับอ้าย
เขาจะเอาพี่มีดหรือว่าจะเอาคนชื่อก๊อฟอะไรมาคุยอย่างเงี้ย ไม่มีผลนะถ้าเขามาขู่มึงไม่ต้องกลัวกูอยู่ข้างพวกมึงไหม
ชอบเลยไง งัดบ้าน คิวโล่งแน่บอกเลย
แต่ถ้าเจอใคร
ทำเนี่ยมันร้องกันนะดิ
แก๊งแก๊งแบบแก๊งไหนใหม่ๆหรือว่าแก๊งอะไรใหม่ๆเงี้ยปล่อยเขางัดไปเลยแบบเราก็ไปหลังอื่นเราก็มาต่อเขาทีหลังอะไรเงี้ยเออเล่นเล่นปกติแต่ว่าถ้า เอ แซ เราเน้น เอ แซ เป็นพิเศษนะ
ไอ้แขนมันแบบมีวันหนึ่งผมขอใช่ปะของัดบ้านสองหลังแม่งก็มาตัดมันไม่หยุด
ส่วนตู้ตู้รวมเนี่ยใครจะรับผิดชอบใครเสียสละรับผิดชอบไหมตู้แก๊งเราเนี่ยมีปะ
เรื่องเรื่องไหนเรื่องอะไรเงินแดง
หมายถึงว่าถ้าคนจะมาให้เงินแบบเอ้ยอยู่ดีแบบเอ้ยนี่อยู่อยู่ดีเอ้ยอยากเติมเงินแดงที่บ้านว่ะเอ้ยจานมาหาหน่อยจะเอาเงินแดงใส่ตู้อะไรเงี้ยคนไม่มีตู้อ่ะ
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวไปเอากุญแจแป๊บ
เงินแดงอันนี้ใส่ตลอดนะ
มัน
วันละหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย
มันมันไม่พอแก๊งเราแบบมันค้ากันตลอดเนี่ย
เดี๋ยวพยายามหาให้แล้วกันเดี๋ยวไปซื้อกุญแจกัน
ไอ้ตู้หายด้วยบางวันน่ะ
ส่วนเรื่องไอ้
อ่า
พรุ่งนี้
เอาเรียกอะไร
พรุ่งนี้เดี๋ยวรอลุงมาเดี๋ยวเรามาพูดทีเดียว เรื่องของวันวันที่ไอ้ไอ้ไก่ซาพรุ่งนี้นะ
เปาเรียกอะไร
วันนี้ชิโร่มาสี่ทุ่มนะครับพี่ติดเรียนครับ
วันนี้จีลานะ
พรุ่งนี้ผมลานะครับ
โอเคฮะ
อ่างั้นหลังหลังรีเงินแดงนะ
ไม่อยู่สามวันครับ
ไม่ใช่เดมอนบอกลาสิ้นเดือน
อ๋อแล้วบอกไว้ล่วงหน้าแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่เดมอนแจ้งไว้
เหลือสามสามปะใช่ไหมเราเหลือสามสามใช่ไหม
ขอแสนหนึ่งได้ปะ
ไม่บอดี้เอาที่ผมเพราะว่าเก็บค่าดอกมา
หนึ่งแปดเก้าซื้อกุญแจ
สี่ทุ่มทันอยู่ชิโร่แต่ว่าเดมอนลาไม่เป็นไร
หนึ่งแปดเก้า
นะครับจะจะถ้าเห็นผมไปก็คือผมโดดเรียนมานั่นแหละพี่
นี่ครับ
เออเออเออ
หนึ่งแปดเก้า
ตอนแรกมันมี
ใช้ได้
พรุ่งนี้เตรียมตัว
ค่อยโอนกันได้หลังรีหลังรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงมาแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องพรุ่งนี้เดี๋ยวคุยกับลุงเดี๋ยวเราลงมา
อ่ะเจอกันหลังเลย
ลองเรียนเจอกันครับ
หลังรีพี่